พัดลมแบบนี้เหมาะกับใคร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้ พัดลมจึงเป็นตัวเลือกที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคนที่ทำงานกลางแดด อุณหภูมิแบบนี้ 40 องศา ถ้ามีพัดลมนี่แย่แน่นอน หรือจะเป็นคนที่ทำงานในอาคารในที่ร่ม แต่ถ้าไม่มีห้องแอร์ล่ะ ก็ร้อนไม่ต่างจากคนที่ยืนตากแดดแบบผม สายท่องเที่ยวหรือสายแคมปิ้งก็หมดกังวลเรื่องการใช้ไฟฟ้า เพราะพัดลมตัวนี้มีแบตในตัว ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีไว้ติดรถก็สบายไปเที่ยวไหนไปร้านอาหารที่มีพัดลม เพื่อนๆก็หยิบตัวนี้ไปใช้ได้สะดวกสบายมากครับ พัดลม OSUKA OCF-761 รุ่นใหม่ล่าสุด เสียงเบากว่าเดิม ให้แรงลมที่หนาและพุ่งไกลกว่าเดิมถึง 20% มีไฟ LED ด้านหน้าที่ปรับปรุงใหม่ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยไม่แสบตาและไม่แยงตา แถมยังน้ำหนักเบาเพียง 2.3 กิโล และที่สำคัญราคาเท่าเดิมด้วยครับ พัดลมแบบนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเขาจะไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ แบตต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ และทำไมเขาถึงไม่รวมแบตเตอรี่มาเลยนะครับ เพราะว่าพัดลมแบบนี้ใช้แบตร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของ OSUKA ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องมือของ OSUKA อยู่แล้วเนี่ยก็สบายเลย ซื้อแต่ตัวพัดลมได้เลย ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบต1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตะขอสำหรับแขวนพัดลม1อัน มีคู่มือ มีใบรับประกัน แบตเตอรี่เนี่ยที่เราเลือกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็จะมีตัวสแกน QR code นะครับ เพื่อลงทะเบียนการรับประกันสินค้านั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำแบตเตอรี่เสียบเข้าไปทางด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบให้มีเสียงดังนะ แค่นี้เองนะครับ ก็พัดลมก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ พัดลมตัวนี้จะไม่เหมือนพัดลมบ้านนะครับ ที่จะแบบว่ากดเป็นเบอร์นะ พัดลมตัวนี้จะใช้วิธีการหมุนซ้ายคือปิด แล้วก็หมุนขวาคือเปิด นี่ จะหมุนแล้วแต่เราเลย เราจะเลือกหมุนแรงแค่ไหนเราก็หมุนไปเรื่อยๆ อันนี้คือขวาสุดก็คือแรงสุดแล้วนะ แล้วก็ซ้ายก็คือปิด เราจะมาวัดแรงลมดูนะครับ ด้วยเครื่องวัดความเร็วลมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมใส่แบตเตอรี่ทั่วไปแหละที่ใช้กันตามบ้าน เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่เบอร์ 3 นะ ตอนนี้ก็ขึ้น 00 อยู่ มาดูความเร็วลมอยู่ที่เท่าไหร่ ความเร็วลมนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7 นะครับ ตัวโอซุกะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปที่เบอร์ 3 แล้วกัน ความเร็วอยู่ในช่วงของ 14 นะ ประมาณ 14 ก็ถือว่าต่างกันเยอะอยู่นะ ที่เราใช้มาสักพักหนึ่งถ้าเปิดแบบเบอร์กลางๆนะครับ ก็ จะอยู่ที่ประมาณ เกือบ 4 ชั่วโมงนะ แบตถึงจะหมด แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาแรงสุดเลยเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมง 50อะครับ แบตหมด ในแบตรุ่นที่เป็น 2 แอมป์นะทุกคน ถ้าแบต ตัวที่เป็น 4 แอมป์เนี่ย เขาจะเปิดได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมง ถ้าเปิดแรงสุดก็อยู่ได้ 4 ชั่วโมง ทางด้านหน้านะครับก็จะมีไฟ LED รุ่นใหม่เป็นรุ่นที่ปรับปรุงแล้วไม่แสบตาเวลาใช้งานนะครับ ตัวใบพัดลมเนี่ยให้ขนาดมาอยู่ที่ 9 นิ้ว 4 ใบพัดนะครับทำให้แรงลมหนาขึ้น แล้วก็ส่งลมได้ไกลมากขึ้น ส่วนการเปิดปิดไฟทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ทางด้านล่างทางขวามือนะ เพื่อนๆก็แค่ปิดแล้วก็เปิดได้เลย นี่นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าไฟเนี่ยสว่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็เย็นสบาย เพราะว่าตัวพัดลมเนี่ยสามารถปรับก้มเงยได้ถึง 100 องศาครับ ในชุดนะครับก็จะให้ตะขอแขวนแบบนี้มานะครับ เพื่อนๆสามารถนำพัดลมไปแขวนได้เลยนะ โดยการใช้ตะขอนี้หมุนนะครับ เข้าไปทางด้านใต้ฐาน แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถนำพัดลมไปแขวนได้ตามต้องการ ครับ แล้วก็พัดลมตัวนี้นี่ก็คือเป็นระบบ IP54 นะครับ ก็คือกันละอองน้ำนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ เพื่อนๆเอาน้ำแบบฉีดโดยตรงเลยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเข้ามอเตอร์ทำให้พังได้นะ แต่ถ้าแบบว่าฝนโปรยๆหรือละอองน้ำเนี่ย เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวกันเนี่ย อันนี้สามารถกันน้ำได้ แล้วก็พลาสติกภายนอกนี้ต้องบอกว่าพรีเมียมมาก ดูแข็งแรงเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะว่าถ้าพัดลม ตกลงไปที่พื้นเนี่ย ในความสูงนะ ขนาดนี้กลิ้งตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปเลยเนี่ย พัดลมมันจะสามารถใช้งานได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดู เฮ้ย โอ้โห คราวนี้ไปไกลเลย เดี๋ยวเรามาลองกันดู เทสกันให้ดู ว่ามันจะพังไหมนะ นี่ครับ โอ้โห ยังใช้งานได้เหมือนเดิม โดยรวมก็ถือว่าเป็นพัดลมอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับ OSUKA OCF 761 นะครับ ด้วยน้ำหนักเนี่ยที่เบาเพียงแค่ 2.3 กิโลนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานในรูปแบบไหนนะครับ หรือว่าเป็นสายแคมปิ้งแบบผมเนี่ย ก็สบายหายห่วงนะครับ เย็นสบายคลายร้อนแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจก็ผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อนะ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมยังไงก็ อย่าลืมนะครับ OSUKA OCF 761 นะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ